คือมาขังได้มาขังข่าวเบือทุกวันผ้ามูผ้าขวดมากคือมาขังอีพออีแม่กูก็ได้มาคือนั่งมือละห้อยตีนห้อยมือเบิ่งดูผัดที่ได้เบาเด้แม่บอกอีนั่งหนักเนาะอืม
เจ้าค่ะ
เออเกิดมาชาติหน้าชาติหลังอืมถ้าได้เกิดมาเป็นคนอีกผัดถึงได้มาถึงห้อยตีนห้อยมืออ้าววัดนี่กูคือเคยมาแท้ผัดว่าเลยเนาะอืมกูเคยเคยมาคือมาถามว่าเนาะกูฝันเนาะผัดว่าเลยเออมาหลายคือเอออันนี้ผ่านมาข้างช่องดื่มเราด้วยว่ะอืม
ครับปู่
เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงหน้าถ้าพ่อพ่อเห็นหูแหวนกับพ่อใช้หางเนาะถ้าพ่อแม่หางนะอืม
<laughs> ได้โทรศัพท์ใหม่ดีใจติปู่
เออว่าท่านเบิ่งไอโฟนมาดู
<laughs>
เดี๋ยวสิเจรจากับมันดูจักหน่อยอืม
ครับปู่
เออให้ลูกให้ร้านมีสุขมีหลับมีสุขมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเหงาเหงานะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยเออฝากมาทั้งทองยืมอืม
สาธุปู่
อ่าพอรับให้เราแล้วลูกเด้อ
แตงโม
อันนี้ฝากมาทางอีนางแตงโมลูกโตมาเริ่มร่วมบุญมาเออชื่อตือใช้กันขาวในราคาเจ็ดสิบกว่าถังเจ็ดสิบก็มีความหมายแล้วมือยืมเด้ออืม
เจ็ดสิบบ่ครับ
เออเจ็ดสิบมือแล้วมีความหมายพอเบิ่งดูอืม
ครับปู่
อันร่วมใบนี่หนึ่งสี่หาศูนย์นี่ว่าแม่นดอกเอาไว้ก็อืมเอามืออืมอันเจ็ดสิบมือเจ็ดสิบก็เฮ็ดได้แล้วเด้อการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ได้จำกัดอืมอายุก็บ่ได้จำกัดเงินค้ำกำแก้วก็บ่ได้จำกัดแล้วลูกเด้อการทำบุญให้เกิดจากจิตให้เกิดจากใจทำไปบ่สูญหายไปใช้ทำแล้วก็สบายมกสบายใจเออมันก็ต้องมีผลตอบแทนแน่นอนแล้วลูกเด้อเพียงแต่ว่าคือบังเกิดขึ้นตอนใดทุกคนเฮ็ดอีหยังก็ต้องมีผลทำดีก็ต้องมีผลดีทำชั่วมันก็ต้องมีผลชั่วออกมาทุกสิ่งทุกอย่างมีผลหมดนะยืมน้ำแม้แต่น้ำปั่น
ครับปู่
อืม น้ำปั่นบัดคือแดดมันบ่ท่านเป็นน้ำเลยเออเป็นหมากเป็นผลมันบ่มาทับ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 เขาว่าปั่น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 ไปปั่นมาไม่ผลไหมยืม
มีผลติปู่
ผลออกมาคือมีน้ำนะ
ครับปู่
ได้กินเฉยไหมยืม
อ๋อ
นั่นล่ะเหตุยังมันมีผลออกมาแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
อ้าขอให้ลูกให้ร้านฝากข้างทองยืมน้ำแตงโมพาลูกไว้มาให้มีสุขมีราบมีสุขมีไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะหึงหึงรวยรวยทุกคนอืมอ่าพอรับให้แล้วเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
อันนี้แตงโมจ้ะปู่
อันนี้ของอีนางแตงโมละอ่องดาวอารังถือของครอบครัวอืมขอชักชมทางบุญได้ออีพอเด้อจะมันเบาหงเบาหนึ่งเนาะอีนางแตงโมก็ได้ว่าจะจับขันคือละเป็นก็เด้อ
ครับ
เออพ่อกับเป็นพ่อพ่อแล้วอืมเออเดี๋ยวว่ามารวยควายขวางลูกอืมเอาให้มือถกมือหลับมือถกมือหมานเด้ออีนางแตงโมเออให้ร่ำให้รวย
จ้า
ให้ถูกหวยงวดหรือจังไรก็จะให้ผ่านเด้อจะไปหาซื้อร้ายจะไปหาเดินร้ายดวงกับของโบราณเข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะปู่
เออคือเชื่อรักซื้อรักเช่าเอาแล้วลูกเด้อ
จ้า
จะไปคือวังคือร้ายหอดว่าคือหนึ่งพอถือโพพายให้มือโขกมือรากเอางองอชักก่อนช่วงระยะหนึ่งเชื่อรักชีพ
สาธุ สาธุปู่
เชื่อรักเช่ายืมเชื่อรักชีพเชื่อรักเช่า
ครับปู่
ค่ะปู่
อืมเด้อ
ครับ
จ้า
จะไปเอาหวงเอาร้ายอืมเอาร้ายมันเดือดมันร้อนเข้าใจว่าอืมบาดนี้บาดนี้เอาตั้งคือโทรศัพท์เครื่องนี้มันร่วนเนี่ยมันร่วนคือได้ให้อึ้งนั่งราชาขาแบบประเทศบึงอืม
สาธุสาธุครับ โอ้ ครับปู่
จ้าปู่
เออมันเพิ่มมายืม
ครับ
เออก็เลยได้เครื่องใหม่มากเด้อมองดูไอโฟนรุ่นใหม่เห็นบ่
โอ้ <chuckles> โอ้งามแท้ปู่
อึ้งนั่งอึ้งนั่งกุมบาราบอกอืมเอามาให้พอเออบัดนี้พอสิร้องโทษมันก็น่าอึ้งนั่งเขียวคือจำได้บ่
ครับ <chuckles> เออ <chuckles>
อืมเออเขียวเออชัดบ่บ่ะอืมชัดเจนเนาะอืมเห็นบ่เออบางหันมันมันมันตกน้ำมันร่วนเครื่องเก่าน่ะเออได้ใช้เครื่องใหม่แล้วชัดแจ๋วชัดแจ๋วอืม
สัญญาณดีเลยบ่ปู่
ฉันได้ดีฝนกับว่าตกได้เขียวมือนี่เป็นจังไรคือหัวแหะหัวแหงแท้ได้เป่าว่าคือชอบมาขัดใส่อึ้งนั่งเขียวได้เป่าว่าคือมาขึ้นได้หลายบ่คือที่ที่น่ะนะอืมใครอีพอบ่บอกว่าได้หรือว่าจังยืม
ครับปู่
เออได้จักบาทเขียวเมื่อคืนได้จักบาทเจ๊ถือได้เจ๊ถือบ่อืมเอาดื้อดื้อดื้อเท่าไหร่ดื้อหมดนั่นล่ะโอ้คนมือทุ่นเราเด้อว่าบ่ยืมไผเด้อบ่เชื่ออืมไม่ทุ่นแล้วว่าค่ะอืม
ได้เป่าซีซีติปู่
เออได้เป่าคือคือเมื่อคืนเจ๊ถือว่าค่ะได้เจ๊ถือว่าค่ะอืม
ครับผม
เออขายหยังได้ล่ะมึงหืมหืมมือหยังเลยมือบักหอยอืมเออบักหอยไว้ขาออมไว้เด้อล่ะอืม
ครับ
ขายกล่องจักบาทบักหอยน่ะนะ
ครับ
อืมบักหอยกล่องละสิบห้าบาทบาท
ถ่ายคลิปอยู่
อืมเอาจ้าคือสิบห้าบาทเหมาได้วะเหมาหมดน่ะมือจักกล่อง
ครับ ถ่ายคลิป
สิบเก้ากล่องป้าเรื่อง
ครับ
อยู่เรือน
บักหอยสิบเก้ากล่องมา
อยู่เรือนแม่
บักหอยสิบเก้ากอง
กล่องละสิบห้าว่าค่ะบ่ลดบ่ลดว่าค่ะ
ครับ
อืมขายตามมือบ่นั่งเขียวมันถูกแล้วว่าค่ะ
ไปหาเลาบ่จ้ะ ไปหา
โอเคโอเคเดี๋ยวพอถึงไปเบิ่งเด้อมือเด้อ เออเอารถเบ้งไปละมือคือเอาบักเบ้งไปอืมจะเอาบักเบ้งละไปอย่างเด้อ โอเคโอเคอ่ะแค่นี้ละว่างขายครับอืมอืมอืมเอาละ อืมนะโจ๊กข่าวพ่วงเรื่อง
ครับ
ได้บักหอยอีกต่างหากอืม
โอ้ ครับผม
มือนี่จะเอารถเบ้งออกแล้วมือ อืม จะเอาไปล้างอีนางมัชชาขาเลยจำได้เนาะให้ติ๊กเนาะอืม
จ้าปู่
คือผ้าไปล้างรถอืมมืออืม ไปล้างให้มันออกทำพักมันหนักมันค่าแล้วบ่ล้างก็เคลียพอฝนกระตกบ่เข้าว่าค่ะ มือนี่บ่ตกดอกไปล้างไปล้างให้มันแล้วมันทั่วเด้อ ล้างให้มันได้อืมขั้นบ่ล้างบ่ได้แล้วอืม
ครับปู่
อืมไปล้างก่อน ขั้นมือได้ก็ไปล้างมันถือบ่ทันหูจักบ่
ครับ แม่นอยู่ปู่
มันจ่อมันจ่ออืม
ครับ
มันจวนจ่อมาไกลล้างแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเด้อ
ครับ
จ้า
เออไปร่างมือนี่แหละไปร่างมือว่าชื่อเช่าเกตนี่แหละอืมมือสำคัญอืม ว่าชื่อเช่าเกตน่ะไปร่างให้มันออกอืม ไปร่างแล้วก็คือไปเบิ้งบักหอยอืมไปเบิ้งน้ำอื้อน้ำเขียวนั่นละอืมอื้อน้ำเขียวขายกล่องละสิบห้าบาท มือก็สิบเก้ากล่องว่าท่านอืม
ครับปู่
ท่านกับท่านว่าท่านก็เร็วเออว่าท่านอืมอ่ะไปก็ไปเนาะ
ครับ
เออว่าได้งานได้ชานะ อืมถือว่าไปคอยเขานั่งนั่นนะยืม
ครับ
แม่ค้าแม่ขายเดี๋ยวนี้ก็ลำบากนะเนาะลูกเนาะ
ครับ
ผู้ใดก็ทุกข์ผู้ใดก็ยากผู้ใดก็อ่อนม้วนจึงชักคืออือพอฝนตกหลายว่าค่ะอืม ของกับว่าได้ขายเลยเด้ออืมขายของของกับเน่าเหมือนว่าค่ะอืมได้ดึกถึงเหมือนใครได้แต่เป่าอีพอมาทอยเมื่อคืนนี่ละว่าค่ะอืม
<laughs>
พ่อมือชื่นมือห้อน เออมือนี่ก็คือสิลืมตาอ้าปากได้หรือดอกอีพอว่าค่ะอืมแดดออกเลยคือสิได้ขายหรือดอกว่าค่ะอืม จากเนื้อแห้งกับว่าเป็นเนื้อแห้ง เป็นเนื้อจุ่มน้ำ อืม
<laughs>
ไปทอดมันกับว่าแค่วัวแม่บอก
ครับปู่
อ๋อถ้าจังไรสิขายได้เนื้อแห้งมันตากแดดบ่ได้เนาะ ปลาแห้งกับปลาผู้น้ำหมายอืม รู้พื้นวัตถุอย่างไหมค่ะผู้กินกับท้องเสียอืม
ครับ
บ่เปิดทางจากยางจากเนื้อเนาะลูกเนาะ มือละมือจะเนื้อยากยากผู้ใดก็ได้ทุกข์ยากปากมอง ชั่วคือหาได้เนาะทุกมือนี่ก็ได้อืมทุกคนต้องระมัดระวังเด้อเด้อการใช้ชีวิต การใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างคือคือจะระวังอืม สำหรับวันที่หนึ่งอีนั่งหราว่าวันที่หาแมงบ่ว่างคือร่าหรือแมง คือได้ว่างคือร่าเลิกทางข่าวกูเว้นโตจากข่าวเวทคือว่างเนาะลูกนะ
ครับปู่
เออวันที่ห้านะลูกนะ วันที่ห้าอืมคันบ่ฮึกกับบ่ได้พอสิได้โชคบ่พอวันที่หนึ่งก็ยังวันใด ก็ยังว่าวันที่หนึ่ง เออวันที่หนึ่งผู้ใดจังถึงมีโชคมีราบว่างที่ราเลิกก็คือวันที่ห้า อืม เข้าใจโอเค
ครับปู่
โอเค
วันที่หนึ่งจั่งสิมีโชคมีลาภ
เออว่างที่ราเลิกคือวันที่ห้า
เย่
ในเดือนเดียวกันนะอืมเข้าใจ
เข้าใจครับปู่
อืมมากเลย มากนะจังคันลูกร้านก็ถือว่าได้คือได้สั่งเนาะลูกเนาะ ปวดที่นี่พิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อการถือคือถือขางมันบ่แม่นของง่ายเออขั้นบุญบารมีบ่ถึงมันก็สร้างองค์เพิ่นบ่ได้เนาะลูกเนาะชั่วถือเป็นแขนเป็นขาเป็นหน้าเป็นตนเป็นโตเนาะเออหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างอืมพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองพร้อมกับน้ำมกน้ำใจคือคนอยากคืออยากสร้างมันจังคือทำเล็กคือคือมันบ่ลืมอืม
ครับปู่ ครับปู่
เอออ่ะสงสัยหยังล่ะ สงสัยตัวไหนก็ว่ามา
<laughs>
อยากถามถามปู่พอบ่ได้หรอกอืม
<laughs>
เออบ่ได้หรอกค่ายมันเบาอืม
<laughs>
เออมือได้อารมณ์ดีพุ่มระอืมเนาะอืมมันก็คือได้
ครับปู่
ใจเย็น เออผู้ใดเป็นโควิดโควิดสิบเก้ากับพักไปก่อนแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออเป็นงั้นคือว่าภาพเป็นโควิดสิบแปดสักคนเลย เป็นขนาดคือเป็นสิบเก้าอยู่แค่นี้
เป็นโควิดสิบแปดติปู่
เนาะ เออเปลี่ยนชื่อใหม่ถ้าเป็นอย่างอื่น
โควิดสิบแปดเนาะปู่เนาะ
จ้ะ
เอาโควิดสิบแปดถ้าเป็นอย่างไปมันจังถือช่วงถือเช้า
ครับปู่ แม่นอยู่ปู่
ขั้นโชคโควิดสิบเก้าทำชาติมาอยู่
ครับ
เป็นแล้วเป็นอีกอืม คือน้ำแบบกระแทกคือเก่าแต่ว่าโควิดคือเก่าบ่ทวงบ่เท่าขั้นเป็นโควิดคือแปดเพราะว่ารอดตายแล้ว
รอดตายบ่ปู่
ว่าคือบ่รอดคือบ่หมด เนาะ
ให้มันรอดเด้อปู่เด้อ ตัวนี้ล่ะปู่
ว่าบ่รอดบ่ได้ดอกบ้านเมืองเชียงของอืมน้ำท่วมหมดทุกหม่องทุกดอมด่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอออันใดก็ตายหมดเอากันคือเอากันคือ จะพากันเป็นเขาไว้โควิดสิบเก้าพากันเข้าเถอะลูกเด้อ
ครับ
มากินยาแก้โควิดเอาชื่อว่าแก้ยายาแก้ว่าไม่แก้ยาเด้ออืมยาแก้โควิดสิบเก้าเป็นชื่อว่ายาแก้สิบแปดไหมเนาะ
ครับปู่
เอาตรงนี้ไปแก้สิบเก้าเพราะว่าคืออยู่เรื่องสิบแปดไหมวะ
ครับปู่
อืมลองมึงแล้วลูกเด้อ
ครับ
ลองดูลองดูว่ามันถือช่วงถือเข้าบ่ห่วง
สาธุสาธุให้มันเศร้าเด้อปู่เด้อ
อืม เนาะ หามันช่วงมันเข้าผู้ใดก็ได้เนาะ
ครับครับ
ไปสิบแปดเอาไปแก้โควิดสิบเก้าแล้วลูกเด้อ
ครับให้ลูกหลานซื่น
หามันช่วงมันเข้าเป็นยาแก้เขาเอิ้นยาแก้
ให้ลูกหลานซื่นมากวากแม่แจกนะปู่
อืมแม่ฮะจังขันแล้วลูกเนาะ
ครับปู่
เอาให้ลูกรักมือฉกมือหลับมือฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญอายุวันนะสุขาภาระมือแรงสี่โมงแรงห้าโมงแรงหกโมงแรงเจอกันใหม่นะลูกนะบ๊ายบายอืม
บ๊ายบายครับปู่สาธุสาธุ
อ่า บ๊ายบายนักเรียนนักเรียนบ๊ายบายนักเรียน
บ๊ายบายครับปู่สาธุสาธุ
บ๊ายบาย บ๊ายบายผม
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะ มื้อนี้บักเบ้นปู่ตาเราไปแล้วเนาะค่ะ จะออก ออกไปล้างค่ะ ปู่ว่าถ้าไปล้างมื้อสุดท้ายมันสิบ่ทันเนาะค่ะ ต้องไปล้างก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ แปดสี่ค่ะ รอบเช้ามาแล้วเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ปู่บอกเจ็ดสิบเนาะค่ะ เจ็ดสิบค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะ เจ็ดสิบ แตงโมก็ลืมเขียนไปค่ะ เจ็ดสิบก็คือหนึ่ง หนึ่ง เอ้ย เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ เพราะว่าทุกคำเว้าคำจาของปู่มีความหมายเนาะค่ะ คำว่าเจ็ดสิบก็บ่แน่อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ก็ได้ค่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ช่วยช่วยกันค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเราจั่งลงทุนเนาะค่ะ ค่ะ เจ็ดสิบค่ะ ค่ะ แตงโมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ แตงโมก็ได้ลงจากหอปู่ตาปู่ชีปะขาวค่ะ ช่วงเช้าเช้าก็บ่เช้าแล้วค่ะ ก็สิเที่ยงแล้วเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ สำหรับแนวทางอาหารกลางวัน อาหารรอบบ่ายรอบค่ำของพี่น้องเราค่ะ ที่ปู่ให้ไว้ค่ะ ก็จะมีอยู่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ อยู่หอปู่ตา หอปู่ชีปะขาวบ้านเลขที่เก้าเก้าแปดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเจ็ดศูนย์ค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ แม่ครูก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาเราไปรำถวาย ขอโชคขอลาภคือเก่าค่ะ ค่ะ ทาง เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมาค่ะ ก็มาถึงแตงโมก็ได้ค่ะ สะสมบุญ ปู่ก็บอกแตงโมเนาะบอกว่าค่ะ งวดนี้บ่ต้องซื้อหลาย ซื้อจักสิบบาท ซาวบาท สิบแปดบาทค่ะ พิจารณาเนาะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ก็บ่แน่ปู่อาจให้เป็นปัญหาเนาะค่ะสำหรับสิบกับซาวค่ะกับสิบแปดค่ะ ค่ะ ถ้า เอฟ ซี เฮาเนาะถามว่าแตงโมมักตัวใดชอบตัวใดก็ก็แตงโมก็สิลองเสี่ยงตัวที่ปู่บอกนี่เนาะค่ะ ก็คือสิบ ยี่สิบ กับสิบแปดค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดศูนย์ค่ะ เพราะว่าปู่จะไปซื้อบักหอยค่ะ หอยกองละสิบห้าบาทค่ะ ก็จะมีอยู่สิบเก้ากองค่ะ มีอยู่สิบเก้ากองเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ปู่บอกว่าปู่จะขี่บักเบนค่ะ เอาบักเบนไปล้างเนาะค่ะ เบนปู่เราก็คือสองศูนย์แปดสี่ค่ะ เสี่ยเอกก็ได้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเอาออกไปล้างค่ะ ปู่บอกว่าต้องล้างก่อนค่ะ ถ้าล้างจ่อๆมันสิบ่ทันเนาะค่ะ เสี่ยเอกก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบของปู่ก็คือก็บ่แน่อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ พิจารณาเอาค่ะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ มักจั่งลงทุนค่ะ ตัวเลขทุกตัวค่ะ มีความเสี่ยงค่ะ สิบห้า สิบเก้า สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ค่ะ ส่วนวันที่ห้าปู่ก็บอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะที่สิได้สร้างท้าวกุเวรค่ะ ปู่จะย้ำบ่อยก็บ่แน่เนาะค่ะสำหรับเลขห้าค่ะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพิจารณาค่ะ ก่อนจะไปปู่ก็บอกว่าบ๊ายบายค่ะคำว่าบ๊ายบายเนาะก็อาจจะเป็นปริศนาก็คือห้าค่ะเพราะว่าปู่ยกมือขึ้นห้าค่ะ ช่วงแรกๆที่ปู่มาปู่ก็บอกว่าแต่งขันห้าค่ะสำหรับสายฮานอยเฮาก็พิจารณาเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะก็บ่แน่อะห้าอาจจะมาค่ะ พิจารณาเบิ่งคำบอกคำจาของปู่มักตัวใดชอบตัวใดเฮาจั่งลงทุนเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีความเสี่ยงค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ